เวลาที่เราซื้อผักชีฝรั่งมาจากตลาดนะคะ เพื่อเอามาทำอาหาร ใบเราก็เอาไปกินนะ แล้วลำต้นแล้วก็รากเนี่ยเราก็เอามาชำลงดินแบบนี้นะคะ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เราก็จะมีผักชีฝรั่งไว้กินอีกนะคะ ก็จะทำให้เป็นการต่อยอดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูกผักชีฝรั่งกันนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีฝรั่งที่พี่อ้อซื้อมาจากตลาดค่ะ ถ้าเผื่อว่า เราเห็นเขา รากยาวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดรากเขาก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้ รากใหม่งอกขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะเป็น รากที่ใหม่ที่สดแล้วก็แข็งแรงนะคะ ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ หรือถ้าใครไม่ไม่ต้องการตัดก็ได้นะคะ ก็เอาไปปลูกทั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าพี่อ้ออยากจะได้รากใหม่ค่ะ พี่อ้อก็จะตัดเขาสักนิดนึงนะคะแต่ทีนี้เราก็จะมาเตรียม น้ำที่ใช้ในการแช่เขาก่อนนะคะ พี่อ้อก็จะ เอาน้ำ ก็ประมาณสักเท่านี้ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามของแก้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องดื่ม ชูกำลังลงไปสักนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำของเรามีแค่นิดเดียวค่ะ พี่อ้อก็จะใส่ไปสักประมาณ เอ่อเศษหนึ่งส่วนสี่ฝานะคะ นิดเดียวเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้เขา รากเนี่ย เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นรากนะคะ ทำให้รากเขางอกขึ้นเร็วมากนะคะ แล้วก็คนเขาสักนิดนึง แล้วก็ส่วนนี้ค่ะ ส่วนที่เป็นใบเนี่ย เราก็ตัดออกก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้เอาไปทำอาหารนะ หรือใครจะไม่ตัดก็ได้นะ แต่พี่อ้อก็จะเอาไปทำอาหารค่ะ พี่อ้อก็เลยจะตัดนะคะ ตัดประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะตัดรากเขาค่ะ ให้สั้นลงนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ก็เอามาแช่ใน ในน้ำที่เราผสม น้ำเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะแช่น้ำอย่างเงี้ยประมาณ สิบห้านาทีนะคะ สิบถึงสิบห้านาทีก็พอนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูกกันนะคะ นี่ก็เป็นกระถางดินที่พี่อ้อเตรียมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ พี่อ้อก็ใส่ดินที่ผสมเอาไว้แล้วนะ แล้วก็ รดน้ำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ พอมาวันนี้เขาก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะ เอาผักชีฝรั่งมาปลูกได้เลยนะ นี่ก็หลังจากที่พี่อ้อแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำ ที่ผสม เครื่องดื่มชูกำลังเอาไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อก็จะปลูกค่ะ เวลาที่เราปลูกเราก็จะ เนี่ยค่ะใช้ ใช้อะไรก็ได้นะคะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะ ใช้มีดพลาสติกเนี่ยจิ้มลงไปก่อนนะ นำร่องลงไปก่อนแล้วเราก็ เอาเขาวางอย่างเบามือนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็กด บริเวณรอบๆต้นเบาๆนะคะไม่ให้เขาเอ็นนะคะเพื่อที่เขาจะได้ทรงตัวอยู่ได้นะ ส่วนอันนี้เราก็จะขุดเหมือนกันค่ะเนี่ย จิ้มลงไปเลยค่ะจิ้มลงไปแบบอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาดินกลบนะคะ ก็ไม่ต้องลึกมากค่ะก็เอาแค่ มิดรากเขานะคะ ปลูกผักชีฝรั่งเนี่ย ง่ายมากค่ะเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ไม่ไม่ต้องมีพิธีรีตองนะคะจริงๆแล้วก็คือ ตัดเอามาปลูกได้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้พี่อ้อก็อยากจะทำเป็นคลิปนะ ก็เลยเนี่ยทำให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบนี้นะคะ เนี่ยง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเราขุดเสร็จใช่ไหมคะเนาะเราก็ เอาดิน นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยแล้วเราก็ อย่างนี้นะคะ ก็เป็นการปลูกผักชีฝรั่งที่ง่ายมากๆนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำมารดค่ะก็ใช้น้ำที่เราแช่เขานี่แหละค่ะรดลงไปเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นน้ำที่มีเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะก็จะยิ่งช่วยให้เขา ออกรากได้ไวยิ่งขึ้นนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาชมกันนะคะหลังจากที่ปลูกไปแล้วสักพักหนึ่งนะ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปก็ได้ต้นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ผักชีฝรั่งของเราก็งอกขึ้นมาแล้วนะ ก็ได้ต้นประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเอาไว้สักประมาณ เกือบหนึ่งเดือนนะคะพี่อ้อก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่อยากที่จะบำรุงก็รอให้เขา รากเดินดีก่อนนะคะแล้วก็ให้แข็งแรงกว่านี้ ก็ค่อยใส่ปุ๋ยนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวรากเขาจะเน่าค่ะ พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ